จุกอะไรอย่างงี้โผล่
อ๋อคงไม่ใช่จุกหรอกค่ะคงจะเป็นคือวันนี้ save มาค่ะน่าจะเป็นที่แปะ
อา
save มามากกว่าค่ะ
ตอนนั้นตกใจไหมคะหรือว่ารู้แบบทันรู้ตัวไหมคะบนเวทีตอนโชว์อยู่
อ๋อรู้ค่ะมีการ save มาค่ะ
อืม
ก็แปะ save มาอย่างดี <laughs> เพราะเป็นส่วนที่โชว์ไม่ได้ไม่กลัวค่ะชินแล้วค่ะ <laughs> เพราะตอนรับงานมาเราก็รู้ว่าต้องแบบเซ็กซี่ต้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมีการ save มาค่ะ
อืม
คือวันนี้ยอมรับว่าตั้งใจโชว์หุ่นเนาะเพราะด้วยเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
อืม
FVL Plus เนี่ย
อืม
คือกินแล้วช่วยให้กระต่ายหุ่น firm กระชับทั้งที่กระต่ายไม่เวลาเข้าฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังทำให้หุ่นแบบ firm อะไรเงี้ยเราก็เลยอยากโชว์หุ่นจริงๆแล้วมันก็เป็นการทำมาหากิน <laughs> ของสาวเซ็กซี่เนาะมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าคือเราเป็นสาวเซ็กซี่เนี่ยมันก็ต้องมีจุดขายแล้วก็ คือมันเป็นงานของกระต่ายเป็นช่องทางการทำมาหากินเนาะก็อยากให้เข้าใจตรงนี้ค่ะอ๋อไม่ได้คุยกันเลยค่ะคืออย่างที่บอกว่าพอเราถอยความสัมพันธ์มาเป็นเพื่อนกันเนี่ยไม่ได้คุยกันเลยค่ะหนุ่มๆก็มีคุยค่ะมีเข้ามาคุย
หรือว่าเรายังคงสเปกเดิมอยู่
ก็ <laughs> ไม่คือ ถ้าเจอผู้หญิงที่สไตล์แบบแมนๆนิสัยเหมือนผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยังชอบนะ
อืม
แต่ตอนนี้ยังไม่มีค่ะกระต่ายไม่ใช่คนใจง่ายค่ะ <laughs> คือกระต่ายต้องใช้เวลานิดนึงใครที่เข้ามาชอบกระต่ายอย่างเงี้ยค่ะก็ ต้องลองคุยกันลองรู้จักนิสัยเราถึงจะเริ่มให้สถานะเป็นแฟน